ด้วยนะคะขวดละ10 บาทเลยจ้า
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนอีกครั้ง วันนี้เราอยู่ที่วัดอัมพา ผลบ้านโคก
ถ้าวันนี้ซื้อ5 ขวดนะคะมีจับรางวัลด้วยนะคะ
อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น
มีเป็นเสื้อยืดนะคะ หรือว่าจะเป็นดื่มฟรีไฟแช็กนะคะ
มาดูหมอรำ
หรือว่าปากกานะคะ
คณะ ใจเกินร้อย บอยศิริชัย และแอนอรดี
ลุงโชคทอง
ก่อนที่จะทำการแสดงพาดูบรรยากาศรอบๆงานก่อนนะทุกคน อันนี้หมาล่า5 บาททุกคน <laughs> น่ากินไหม อันนี้ไดโนเสาร์พ่นควันนะทุกคน เซลล์50 บาท 40 บาท แล้วก็60 บาทนะ นี่ลาน กีฬาเด็ก อันนี้ปลา กระป๋องนะทุกคน1 ลูก 20 บาท มาสนับสนุนกันได้ ของรางวัลเยอะ เราชอบตะเวนเที่ยวตะเวนท่องไปทั่วๆตามชนบท โดยเฉพาะหน้าเทศกาล ข้างหน้านั้นจะเป็นรถที่บรรทุก เครื่องมือในการควบคุม แสงสีเสียงของวงนะทุกคน มีความสะดวกและก็ทันสมัย มีทีมถ่ายทอดสดเรียบร้อยทุกคน ไปดูบริเวณงานกันต่อ ของขายก็เป็นของกิน ทั่วๆไปทุกคน แต่ว่าเมื่อบวกสถานที่บรรยากาศต่างๆแล้ว เรารู้สึกว่ามันอร่อยไม่เหมือนกัน <laughs> อร่อยไม่เหมือนกัน หมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัยและแอนอรดี เดี๋ยวอีกสักครู่อีกสักพักหนึ่งไม่นานนัก ก็จะเปิดทำการแสดง วันนี้งานฟรีงานหางานเจ้าภาพนะ เอาละบรรยากาศ ก่อนทำการแสดงเราส่งมาให้ดูให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็ติดตามผลงานกันต่อไปนะทุกคน สวัสดีก่อนนะ บ๊ายบาย